ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้นอนนะ พอดีว่าพยายามจะทำ Sukuna ให้เต็มที่แล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่ตอนเนี้ยคือ ยังทำไม่เสร็จเลยนะ ก็คือแบบ วิธีการทำมันมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ ก็คือการสุ่มตู้ banner เนาะนี่ เฮ้ยอ๋อไปเปิดอันนี้เอาไหม การสุ่มตู้ banner นะครับ ก็คือ 900 โทเค็นนะครับ กับอีก 9,000 โอ้แพงมาก แล้วก็โอกาสออกน้อยมากเหมือนกัน จริงๆ คือผมก็ใช้เวลามา 2 วันแล้วครับ ในการทำเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 2นะครับ ของวันที่ 7 นะครับ เดือน 12ป่ะ เดือนสุดท้ายเนาะ ก็นี่ฮะ ผมก็ทำจนรีวิวตันเลยนะ ก็กินมา ครบ 15 นิ้วนะครับ ท่านผู้ชมต้องกินให้ครบ 15 นิ้วนะครับ ก็คือ 15 นิ้วของ Sukuna วิธีการหานิ้ว Sukuna นะครับ ต้อง มีคนอยู่ในเซิร์ฟประมาณ 5 คนนะครับ แล้วก็รอทุกๆ 5 นาทีและหรือ 6 นาทีนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเห็นแบบประมาณ 6 นาทีนะรีหาก็ใช้ยูจิกด Q แล้วก็รีหานะครับ ก็ประมาณนี้ เนาะ ใครที่มีเขาเรียกอะไรนะ ใครที่มีนิ้วก็จะเป็นออร่าสีแดงๆนะครับ ที่ตัวบุคคลนั้นให้เราไปฆ่านะ มีโอกาสที่ไม่ drop นิ้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ พอ drop นิ้วมาเสร็จใช่ไหมให้เรากินนิ้วนั้นเข้าไปนะครับ และถ้ากินเข้าไปมันไม่มีตัวหนังสือสีแดงๆหรือกรอบสีแดงๆแบบเหมือนแบบโดน damage อะไรพวกนี้ที่จริงมันไม่โดนอยู่แล้วนะ แบบ เหมือนเขาเรียกอะไรนะมีตัวหนังสือสีแดงมันก็จะแบบเขียนอะไรสักอย่างนะผมอ่านไม่ทันมันไวมาก จริงๆ ก็ขึ้นมาสักประมาณ15 ครั้งนะครับท่านผู้ชมก็เขียนไป1 ครั้งเนาะว่าท่านผู้ชมได้1 ครั้งท่านผู้ชมจะได้จำได้นะว่าท่านผู้ชม เขาเรียกอะไรนะ ได้ไปกี่ครั้งละพอได้5 ครั้งนะครับ ก็มาเช็คที่ Sukuna ได้นะครับ ถ้าลืมนะ5 ครั้งละมันก็จะเขียนว่า คือให้เราไปแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเนาะ อย่างที่2นะครับพอถึง15 นิ้วแล้วนะ ก็คือฆ่าคน หรือคำสาปที่มัน drop นิ้วจนได้15คำพูด ที่จริงมันไม่15คำพูดหรอกก็คือ15 ครั้งบทพูดของมันเนาะ ให้เรามาสู้ โทษให้เรามาคุยกับ Sukuna นะครับ และ Sukuna จะให้ไปสู้กับเขา ทีนี้วิธีการสู้เนี่ยโคตรยากเลยคุณ ผมตายมา100 รอบแล้วอ่ะ คือแบบ ไม่ไหวอ่ะ คือมาคุยกับเขา เขาก็บอกว่า if you want to use my ability defend me in a fight and อ่านไม่ทันนะครับ ก็จะ teleport ไป ยัน โดเมนของ Sukuna ไม่ก็จิตใจของเราปะน่าจะจิตใจของเรานะครับก็ให้เรามาสู้กับมันนะครับโอ้โหวิธี combo นี้คือต้องปิดฉากมันให้ไวที่สุดนะ คือผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงอ่ะคือมันฮิวไวมากเนาะแอดมินก็เพิ่งแก้มาใหม่ว่าแบบ โอกาส 0.1 นะที่ Sukuna จะไม่ฮิวตัวเองนะครับเนี่ยนะเปิดมาก็อมตะแล้ว คือเปิดมารอบแรกเขาจะยิงสอนธนูนะฮะแล้วรอบที่2เนี่ยเขาจะ ปาด อะไรสักอย่างมา นี่ฮะแล้วมันก็จะฮิว ล้นจอครับดูดิ เลือดมันเป็นแสนเลยปะวะ ไอ้เหี้ย โอ้โห แบบยากมากนะครับวิธีการทำก็มีประมาณนี้แหละก็คือกินให้ มีคำพูดสีแดงๆขึ้นมา15ครั้งนะครับก็จดจำไว้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็พอถึง15ครั้งให้ไปคุยกับ Sukuna ตัวนี้ ขอโทษนะครับขอตัดเรื่องการทำ Sukuna ไปสักพักหนึ่งนะครับสักแป๊บหนึ่งนะผมจะมาบอกวิธีการหาโทเค็นอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่งเลยนะฮะให้เรามีเงินสักประมาณ150,000นะครับก็คือจำนวนเต็มนะฮะแล้วก็มาคุยกับในร้าน อาเขตปะนั่นแหละให้มาคุยกับคนนี้นะครับ นี่ฮะ เขาก็จะถามแบบอยากจะเอาคอยแลกหรือเปล่าผมอาจจะอ่านผิดนะครับก็ เอาเงินมา 150,000นะครับเอามาแลกเป็น200โทเค็นนะครับถือว่าคุ้มไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับสายฟาร์มนี่ผมว่า น่าจะคุ้มมาก นะครับต่อไปนะฮะในส่วนของ เนี่ยไอ้ BT นะครับในส่วนของ BT นะสามารถเอามาแลกได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องใช้ใน ส่วนของ 1 BT นะครับเอามาแลกนะฮะ ก็เขาก็จะถามนะครับเนี่ย point นะครับ ก็จะสามารถ1 BT นะครับแลก point ได้ 1,500 โทเค็นนะครับจาก500นะเขาปรับเป็น 1,500 โทเค็นนะครับโทเค็นก็สามารถเอาไปแลกได้เหมือนกันนะครับแลกเป็นเงินนะครับก็มาคุยกับตัวตรงกลางนะครับก็มาคุยกับเขา นะเขาก็จะ ให้เราแลก500ไป 50,000 โทเค็นนะครับ อ่ะ สู้ครั้งสุดท้ายเดี๋ยวจะตัดคลิปละจะไปนอนละ ไม่ไหวจริงๆนะครับเดี๋ยววันต่อมาก็คือวันนี้แหละตอนช่วง เย็นๆเดี๋ยวผมจะพยายามฆ่า Sukuna ให้ได้นะครับก็ถ้าฆ่าได้เดี๋ยวทำไมมันมืดวะ ถ้าฆ่าได้เดี๋ยวผมจะ มารีบรีวิวให้ดูนะครับ skill แต่ละ skill เป็นยังไง โอ้โหเอามาตายกะ ไม่เงย ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน โอ้ยมืดด้วยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย skill R ทันว่ะดีนะมันกระโดดเมื่อกี้ โอ้ยเอามาตายอีกแล้วครับ เลือด100,000ติด ไม่ตายด้วย แตกนะครับ จบคลิปประมาณนี้ก็แล้วกันเจอกันครับคลิปหน้าฮะรอ ผมได้ Sukuna มา แล้วก็มารีวิวให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ลิ้นอาจจะพันนิดนึงนะครับขอบคุณครับที่รับชมนะบ๊ายบาย